เมื่อใดที่เราหยุดยืนอยู่ริมฝั่งสายน้ำแห่งความคิด แทนที่จะถูกกระแสพัดพาไปตามกิเลสตัณหา เราจะค้นพบความลับอันลึกซึ้งที่พระพุทธองค์ทรงเรียกว่า โยนิโสมนสิการ การใช้ความคิดอย่างแยบคาย การตั้งคำถามที่ถูกทาง เพื่อถอดรหัสตัวตนปลอมที่เราเชื่อมาตลอดชีวิต ในโลกที่เต็มไปด้วยการไล่ตามความเป็นฉันนี้ เรานั้น การใช้โยนิโสมนสิการ จึงเปรียบเสมือนการหันกระจกมาส่องตัวเอง ไม่ใช่เพื่อชื่นชมหรือติเตียน แต่เพื่อมองเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังภาพลวงตา ใครเล่าที่เคยใช้ความคิดเพื่อค้นหาความจริง แทนที่จะใช้เพื่อสร้างเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเอง โยนิโสมนสิการไม่ใช่การคิดมาก หากแต่เป็นการคิดอย่างถูกทาง การตั้งคำถามที่นำไปสู่ปัญญา แทนที่จะเป็นการปั่นป่วนใจด้วยความคิดที่ไร้ประโยชน์ เมื่อเราเริ่มสังเกตความคิดของตัวเอง เราจะพบว่ามันมักจะหมุนวนอยู่กับสิ่งที่เรียกว่า ตัวฉันตลอดเวลา ความโกรธ ความดีใจ ความกลัว ความหวัง ล้วนมีตัวตนเป็นศูนย์กลาง เหมือนดอกบัวที่แม้จะงอกขึ้นจากตม แต่ไม่ยอมให้ตมเปื้อนกลีบ ความคิดที่มีโยนิโสมนสิการก็เช่นกัน แม้จะเกิดขึ้นจากจิตที่เต็มไปด้วยความยึดมั่น แต่กลับสามารถนำเราไปสู่ความเข้าใจที่บริสุทธิ์ เมื่อเราเริ่มถามตัวเองว่า ใครคือผู้โกรธ อะไรคือสิ่งที่กลัว ตัวฉันที่ทุกข์นั้นอยู่ที่ไหน คำถามเหล่านี้ไม่ได้ต้องการคำตอบแบบสำเร็จรูป แต่เป็นประตูที่เปิดไปสู่การสำรวจภายใน การใช้ความคิดเพื่อสำรวจตัวความคิดเอง จนกระทั่งความจริงเริ่มปรากฏขึ้นเองโดยธรรมชาติ แล้วในชีวิตประจำวันของเรา เราใช้ความคิดเพื่ออะไรมากกว่ากัน เพื่อแก้ปัญหาภายนอก หรือเพื่อสร้างปัญหาภายใน โยนิโสมนสิการคือการหันความสนใจกลับเข้ามาหาตัวเอง แต่ไม่ใช่อย่างหลงตัวเอง หากแต่เป็นการมองด้วยสายตาของปัญญา ที่พร้อมจะเห็นความจริง แม้จะขัดกับสิ่งที่เราเชื่อมา ตัวฉันที่เราเชื่อว่าเป็นของแท้นั้น มันอยู่ที่ไหนกันแน่ ในร่างกายหรือในจิตใจ หรือในความทรงจำ เมื่อเราเริ่มใช้โยนิโสมนสิการสำรวจคำถามนี้ เราจะพบว่าสิ่งที่เราเรียกว่าตัวฉันนั้น ไม่ใช่สิ่งที่คงที่หรือเป็นเอกเทศ หากแต่เป็นเพียงกระบวนการที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เหมือนสายน้ำที่ดูเหมือนจะเป็นสิ่งเดียวกัน แต่ที่จริงแล้ว น้ำแต่ละหยดที่ไหลผ่านไปนั้น ไม่เคยเหมือนเดิม การใช้ความคิดอย่างแยบคาย คือการเรียนรู้ที่จะถามคำถามที่เจาะลึกไปถึงแก่นแท้ของเรื่องราว แทนที่จะหลงอยู่กับพื้นผิวของมัน เมื่อความเศร้าเกิดขึ้น แทนที่จะถามว่าทำไมฉันถึงเศร้า เราอาจถามว่า ใครคือผู้เศร้า เมื่อความดีใจปรากฏ แทนที่จะยึดติดกับมัน เราอาจถามว่า ความดีใจนี้อยู่ที่ไหน มันมีรูปร่างหน้าตาอย่างไร การถามเช่นนี้ไม่ใช่เพื่อทำลายความรู้สึก หากแต่เพื่อเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของมัน ธรรมชาติของตัวตนเปรียบเหมือนฟองสบู่ที่เกิดจากการผสมผสานของเหตุปัจจัยต่างๆ สีสันงดงาม แต่เมื่อเราเข้าไปจับต้อง มันก็แตกสลายไป ไม่ใช่เพราะมันไม่มีอยู่จริง หากแต่เพราะธรรมชาติของมันเป็นเช่นนั้น การถอดรหัสตัวตนด้วยโยนิโสมนสิการ จึงไม่ใช่การทำลายอะไร แต่เป็นการมองเห็นความจริงที่อยู่ตรงหน้าเราเสมอมา ความจริงที่ว่า ความทุกข์เกิดจากการยึดมั่นในสิ่งที่ไม่มีตัวตนที่แท้จริง การรู้และการปล่อยวางเกิดขึ้นพร้อมกันเสมอ เหมือนแสงสว่างที่ขับไล่ความมืดโดยอัตโนมัติ เมื่อเราเห็นความจริงของตัวตนด้วยโยนิโสมนสิการ การยึดมั่นก็เริ่มคลายตัวลงเองโดยธรรมชาติ ไม่ใช่เพราะเราบังคับให้มันปล่อย หากแต่เพราะการยึดมั่นนั้นตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจผิด เมื่อความเข้าใจผิดหมดไป การยึดมั่นก็ไม่มีที่ยืน ในช่วงเวลาที่เราสำรวจตัวเองด้วยความอยากรู้อยากเห็นอย่างแท้จริง เราจะพบว่าสิ่งที่เราคิดว่าเป็นปัญหาของฉันนั้น มันเป็นเพียงรูปแบบหนึ่งของธรรมชาติที่เกิดขึ้นและดับไป เหมือนคลื่นที่เกิดขึ้นบนผิวน้ำ ดูเหมือนแยกจากน้ำ แต่ที่จริงแล้วคือน้ำเอง ความโกรธ ความกลัว ความเศร้า ความดีใจ ล้วนการแสดงออกของจิตที่ไม่มีตัวตน เป็นการเต้นรำของธรรมชาติที่ไม่มีนักเต้น การใช้โยนิโสมนสิการไม่ได้ทำให้เราเป็นคนเย็นชาหรือไม่มีความรู้สึก หากแต่ทำให้เราเข้าใจความรู้สึกในแบบที่ลึกซึ้งกว่าเดิม เราเริ่มเข้าใจว่าความรู้สึกทั้งหลายเป็นเพียงการไหลเวียนของพลังงานในจิต ไม่ใช่ความรู้สึกของฉัน แต่เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นในพื้นที่แห่งการรับรู้ ขณะที่เราไม่ใช่เจ้าของของพื้นที่นั้น หากแต่เป็นพื้นที่เอง แล้วเมื่อเราเริ่มมองเห็นเช่นนี้ ชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างไร เราจะพบว่าการต่อสู้กับความรู้สึกต่างๆ เริ่มลดลง เพราะเราเข้าใจแล้วว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเพื่อต่อสู้ มีเพียงธรรมชาติที่เกิดขึ้นและดับไปตามกฎของตัวเอง เมื่อไม่มีการต่อสู้ ความสงบก็เริ่มปรากฏขึ้นเอง ไม่ใช่ความสงบที่เกิดจากการปราบปรามอะไร หากแต่ความสงบที่เกิดจากการไม่มีสิ่งใดต้องปราบปราม เมื่อตัวตนหลอมละลายไปในแสงแห่งความเข้าใจ สิ่งที่เหลืออยู่คืออะไร ไม่ใช่ความว่างเปล่า หากแต่ความเต็มเปี่ยมที่ไม่มีศูนย์กลาง เหมือนท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ไม่มีขอบเขต ไม่มีจุดใดเป็นศูนย์กลาง แต่ทุกจุดล้วนเป็นศูนย์กลางไปหมด ชีวิตยังคงดำเนินไป ยังคงมีการทำงาน การรักใคร่ การเศร้าเสีย การดีใจ แต่สิ่งเหล่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นกับใคร พวกมันเกิดขึ้นในพื้นที่แห่งการรับรู้ที่ไม่มีเจ้าของ โยนิโสมนสิการนำเราไปสู่การค้นพบที่น่าอัศจรรย์ คือความจริงที่ว่า เราไม่เคยแยกจากสิ่งที่เราค้นหา ความสงบที่เราปรารถนา ความรักที่เราโหยหา ความเป็นอิสระที่เราใฝ่ฝัน ล้วนเป็นธรรมชาติดั้งเดิมของจิตที่ไม่มีศูนย์กลาง เราไม่ได้ค้นหาสิ่งใหม่ เราแค่หยุดมองหาในที่ผิด หยุดมองหาในตัวตนที่ไม่มีอยู่จริง และเริ่มตระหนักในสิ่งที่มีอยู่ตั้งแต่แรกเริ่ม การดำเนินชีวิตโดยไม่มีตัวตน ไม่ได้หมายความว่าเราจะกลายเป็นซอมบี้หรือไม่สามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้ หากแต่หมายความว่าการกระทำทั้งหลายเกิดจากความเข้าใจที่ลึกซึ้ง ไม่ใช่จากความกลัวหรือความต้องการของตัวตน เมื่อไม่มีตัวตนที่ต้องปกป้อง ก็ไม่มีศัตรูที่ต้องต่อสู้ เมื่อไม่มีตัวตนที่ต้องเสริมสร้าง ก็ไม่มีความทะเยอทะยานที่ทำให้หลงทาง แล้วการใช้ชีวิตเช่นนี้จะเป็นอย่างไร มันจะเต็มไปด้วยความเบิกบาน ไม่ใช่เพราะได้สิ่งใดมา หากแต่เพราะไม่มีภาระของการเป็นใคร มันจะเต็มไปด้วยความรัก ไม่ใช่เพราะรักใคร หากแต่เพราะความรักคือธรรมชาติเดียวที่เหลืออยู่ เมื่อความแบ่งแยกหมดไป โยนิโสมนสิการจึงไม่ใช่เครื่องมือสำหรับการปรับปรุงตัวเอง หากแต่เป็นประตูสู่การค้นพบว่า ไม่เคยมีตัวเองที่ต้องปรับปรุงตั้งแต่แรก มีเพียงความเป็นไปที่สมบูรณ์แบบในแบบของมันเอง ถ้าเรื่องเล่านี้ช่วยให้ใจคุณเบาขึ้นบ้าง กดติดตามไว้ได้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกตอนที่เราเล่าให้ใจฟังด้วยกัน